ก็ กี่เดือน
หก
6 เดือนนะครับความจริงแล้วก็ประมาณ6 เดือนที่เต็มๆที่แบบหยุดไปก็เป็นช่วงที่ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นงานออนไลน์ที่บ้านนะฮะที่ได้มีทำบ้างนะครับส่วนที่เหลือก็ หาอะไร ทำไปเท่าที่ทำได้เท่าที่สถานการณ์จะอำนวยในตอนนั้นเช่นก็ออกกำลังกายอยู่บ้านบ้าง นะครับมีออกไปทำ activity ข้างนอกบ้างในช่วงที่มันมีการคลายในบางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเช่นแบบหากีฬาอะไรที่มันเล่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอกลับมามีการล็อกดาวน์เต็มๆก็อยู่บ้านต่อจนเนี่ยเพิ่งมาเปิดอีกทีนึงก็เริ่มตอนนี้ก็เริ่มกลับมาถ่ายทำนะฮะเริ่มกลับมาถ่ายละครถ่ายงานอะไรบ้างครับผม
เป็นไงพอได้กลับมาทำงานเหมือนต้องมาเคาะสนิมอะไรใหม่ไหมจากหลังจากที่เว้นวรรคไปนาน
ความจริงก็หยุดไปนานมันก็มีบ้างนะอารมณ์ที่แบบว่าเราเหมือนกับต้องมาเคาะสนิมต้องมา
ลืมตัวละครไปแล้ว
<laughs> มาเซตเวลาใหม่เพราะว่าพอหยุดอยู่บ้านเวลานอนก็เปลี่ยนไปด้วยต้องมาเซต เวลาของตัวเองใหม่มาเซต mindset ของตัวเองใหม่ในการที่จะต้องแบบ กลับมาทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ทำมานานนี่อย่างวันนี้คือก็แรกๆก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันต้องมานั่งสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ก็ดีครับทุกอย่างก็กำลังจะได้กลับมาสู่ในสภาวะที่เคยเป็นครับผม
เห็นว่าต้องปรับเวลานอนใหม่เพราะตอนโควิดใช้ชีวิตเป็นเด็กอเมริกัน
เป็นเด็กอะไรนะฮะ
เมกัน
อ๋อ
เป็นเมกาโซน
เป็น time zone ตอนนู้นก็คือแบบพอเราอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ เวลามันก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงอะครับคือมันใช้ชีวิตกลางคืน
นอนตอนกลางวัน
มากซะมากกว่าก็แบบแต่ก็คืออยู่บ้านอยู่ห้องดูซีรีส์ดูรายการทำอะไรไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องกลับมาตื่น6 โมงเหมือนเดิม
ใช่ตอนนี้ก็ต้องกลับมาอย่างถ่ายละครนี่แน่นอนตื่น6 โมงตื่น7 โมงอยู่แล้วก็ต้อง เริ่มที่จะกลับมาจูนปรับเวลาให้เป็นเวลาที่มันเคยจะเป็นครับ
แต่ช่วงโควิดก็มีข่าวเรื่องสาวๆนะกับน้องเฟย์
ครับผม ฮะ
ยังไงคะกับน้องเฟ
ยังไง
อะไรยังไงคะพี่
ย์
อยากเคลียร์
บอย
ก็คือมีที่มีข่าวใช่ไหมฮะกับเฟย์ก็คือความจริงก็ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็ยังเป็นแบบคือความจริงกับเฟย์คือ ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ช่วงหลังอาจจะได้มีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรก็ยังเป็นพี่น้องกัน
เหมือนแบบมีการอยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะคะเรื่องด้วยอะไรยังไงเอ่ย
เออ
ความจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรคือเราอย่างที่บอกคือเคยรู้จักเคย เจอกันตามงานบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อย่างโควิดได้คุยกันมากขึ้นไหมคะ
ช่วงหลัง ก็มีได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น
จากอะไรจากอะไรจุดเริ่มต้น
มีเรื่องอะไรที่แบบเชื่อมโยงให้เราแบบคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันเชื่อมโยงได้มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ๆไปคุยกับน้อง
เชื่อมโยงกันยังไงคือก็คือแบบเป็นเรียกว่าไงดีอะครับเขาก็เป็นเพื่อนที่ อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีโอกาสได้เจอกันบ้างได้พูดคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นแค่นั้นเอง
เอาจริงจีบไหมคะ
ตอนนี้ยังครับยัง
ยังแต่ว่า
แต่
แต่ว่าคุย
อนาคต
ความจริง
อยู่
คือเรื่องของอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตไปแล้วอย่างที่ผมเคยตอบกับทุกคนไปคือแบบผมแบบไม่ได้ ไม่อยากจะบอกว่าแบบตอนนี้มันเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไม่ใช่พอเดี๋ยวอนาคต ก็มาเดี๋ยวจะบอกว่ามาเปลี่ยนคำตอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่พี่น้องกันจริง
ที่เรียกว่าคุยนี่คุยทุกวันไหมครับพี่บอย
คุย
ๆอ๋อก็ไม่ได้ขนาดนั้น
คุยทุกวัน
เออ
ครับไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาด
แต่เพื่อนๆกับเพื่อนๆนี่คือแซวชมกันสะบั้นเลยนะพี่บอยว่าแบบ
ใครฮะ
อย่างพี่เกดเอยอเล็กเอยอะไรอย่างเงี้ย
เจอะไรอย่างงี้ อะไร
โอ้ตอนนี้เขาแซวอเล็กกันครับเขาไม่ได้แซวผม
ก่อนหน้านี้ไงก่อนหน้านี้ก็
ก่อนหน้านี้
เดี๋ยวก่อนสิ
เดี๋ยวเราไล่
อะไรนะ
ก่อนหน้านี้ก็เป็น
ทุกคน
part ของเราไงเดี๋ยวเราก็โดนเขาแซว
ผมโดนด้วยเหรอ
เออ
โอ้โดนตลอดเลยเราอ่ะ
ที่บอกว่าใครถ่ายรูปให้ที่ทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แบบว่า
อ๋อ
เราไปเที่ยวทะเลด้วย
อันนั้นความจริงผมเห็นข่าวแล้วครับอันนั้นคือความจริงคือเป็นพี่สาวเขา
พี่สาวเขาแซว
ก็คือเฟย์ไอ้ฟาง
อืม
ฟาง
เป็นคนถ่ายให้เฟย์เขาไม่ใช่ผม
งงไหมคะว่าทำไมเขาแบบถึงคิดว่าเป็นเรา
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืมแล้วพอเป็นข่าวมีโอกาสได้คุยไหม
แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนถ่ายให้เนาะ
อะไรนะฮะ
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้เป็นคนถ่ายให้
ไม่ได้
เคยไปถ่ายรูปให้น้องไหม
ผมไม่ได้
อ่า
ยังไม่เคยครับ
เพราะว่าที่หัวหินมันจะจับโยงว่าไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ในช่วงเวลา
อ๋อ
เวลามันใกล้ๆ
แค่
เดียวกัน
คาบเกี่ยวกัน
ว่าช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันครับเขาไปกับครอบครัวของเขาผมมาไปกับครอบครัวของผมครับ
ได้เจอกันที่หัวหินไหม
ได้เจอกันครับได้เจอกันครับแต่ความจริงคือเจอกันแบบ ไม่ได้เชิงนัดกันขนาดนั้นครับคือมันประมาณว่าเขาจะไปที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งแล้วผมมาอยู่แถวๆนั้นก็เลยมีแวะไปเจอกันแป๊บเดียวครับ
นัด
แสดงว่ามีโอกาสได้เจอครอบครัวของทางฝ่ายหญิงด้วยสิครับเพราะเขาไปเที่ยวกับครอบครัวเขาใช่ไหม
อ๋อตอนที่เจอคือก็มีเจอมีทักทายมีสวัสดี ครับผม
อ๋อ
อ้าวมีโอกาส
แต่ถ้าไม่พิเศษก็ไม่น่าจะนัดเจอกัน
เออมันก็ต้องพิเศษสิพี่บอยใช่ไหม
ไม่ได้ มันไม่ได้โห กดดันนะเนี่ย มันไม่ได้ถึงกับว่านัดเจออะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกก็คือแบบว่าคือเหมือนรู้ว่าเขาจะไปที่คาเฟ่นี้แล้วเราก็อยากจะไปพอดีอยากจะไปพอดี
ก็แสดงว่าคุยกันสิคุยกันว่าเออจะไปตรงนี้ตรงนั้น
อ่า
มันเหมือนกับว่าตอนนั้นคือน่าจะแบบมีใครลง story หรืออะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีการทักทายอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า เออพอไม่ได้ถ่ายรูปให้เขาแล้วเรามีเซลฟี่กับเขาไหมฮะเก็บภาพไว้อย่างเงี้ย
ไม่มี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 
เออ
อย่างรูปที่ถ่ายที่ว่าเป็นข่าวนั้นก็ไม่ใช่รูปที่คาเฟ่ครับใช่
เอ
เอ๊ะพอเป็นข่าวได้คุยกับน้องไหมคะว่าเอ้ยเราเป็นข่าวด้วยกันนะ
อ
ก็มีคุยครับก็มีคุย
เขาว่ายังไงบ้าง
น้องว่าไงบ้าง
ก็มี ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกพี่ๆทุกคนไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนี้เราก็ยังแบบ เป็นพี่น้องกันจริงๆก็คือเราก็ไม่ได้ take serious กับข่าวเท่าไหร่เหมือนกับเราก็รู้ว่าความจริงคืออะไร แต่แค่เรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะออกมาพูดแค่นั้นเองครับพี่บอย
สเปคไหมคะ
น้องสเปคไหมน้องสเปคเราไหม
สเปคพี่บอยไหม
เขาก็น่ารักดีครับเขาก็น่ารักดีนิสัยดีน่ารักดีน่ารักน่ารัก
ถือว่าเป็นคนที่คุยเยอะสุดตอนนี้คุยบ่อยสุด
ความจริงผมก็ไม่ได้มีคนคุยเยอะหรือว่าอะไรอะไรขนาดนั้นครับ
ความเป็นไปได้มันจะ
ว่า มีไหมมีมากน้อยแค่ไหน
เปอร์เซ็นต์จะลุ้นได้ไหมพี่บอย
มันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆอ่ะผมอันนี้ผมก็แบบตอบยากจริงๆครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าอนาคตมันมีอะไรอัปเดตผมก็พูดแน่นอนอยู่แล้ว
พอได้พูดคุยกันมากกว่าเดิมกว่าเมื่อก่อนเงี้ยพี่บอยรู้สึกชอบในตัวน้องไหมฮะหรือยังไง
ก็คือมันก็ทำให้เราได้รู้จัก กันมากขึ้นรู้จักนิสัยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากที่แบบแต่ก่อนอาจจะไม่ได้รู้จักนิสัยกัน ในมุมนู้นมุมนี้ก็ได้รู้จักกันมากขึ้นอะไร
การคุยกันเจอกันตอนนี้มันทำให้เราเกรงไหมคะพอแบบโดนจับตามองใช่แบบ
เกรงเหรอ
จ้อง
แบบจ้อง
ก็ไม่ขนาดนั้นนะก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
แม่ว่าไงบ้าง
ไม่ว่าไง
แม่ไม่ได้ว่าอะไร แม่ไม่ได้พูดอะไร
แม่เชียร์ไหมแม่เชียร์ไหม
เขาไม่ได้พูดอะไรครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้คือ ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ได้ว่าคืบหน้าอะไรไปขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เขาก็ยังไม่ได้พูดอะไรครับแต่ความจริงส่วนใหญ่แม่ผมเขาก็
ก็เขาอยากให้เรามีมากเลย
เขาอยากให้มีแต่ว่าเวลาถ้าเราคุยกับใครเขาก็จะไม่ค่อยได้มา ยุ่งเท่าไหร่
รอพาเราไปไหว้ทีเดียว
อะไรอย่างนั้นอะไร
หมวยได้เจอยังครับหมวย
ไม่ได้เจอ ถามน้อยถามมาก
ชมหนักมากเลยอเล็กโบ
อเล็กกับโบ
เนี่ย ต้องคำถามพวกนี้มันต้องเก็บไว้ถามอเล็ก
ก็ยังไม่ได้เจออเล็กแต่ว่าพี่บอยแซวเขาไว้ก่อนไง
ไม่เจอไง
เขาไปเจออะไรกันยังไงเมื่อไหร่อะไรพวกนี้
เรารู้อะไรมา
ไปถ่าย
เรารู้อะไรมาเราเหมือนเรารู้อะไรมาเลย
วงในวงในรู้อะไรเล่าซิเล่าซิ
ก็รู้แค่ว่าเทปที่เขาไปถ่ายรายการด้วยกันก็ยอดวิวก็เยอะมากเป็นล้าน
ถ้าเราเทปนั้นเราไปด้วยเราเห็นปฏิกิริยาอะไรยังไง
ไม่ได้ไป
ก็มีอ่า
เทปนั้นไม่ได้ไปครับผม
หรือเราไม่กล้าพูดเพราะกลัวเขาจะเอาคืนเราพูด
ไม่ความจริงแล้วก็คือผมไม่ค่อยได้รู้อะไรมากครับก็รู้จากทุกคนตามข่าวแล้วครับก็
คิดว่ามันจุดเริ่มต้นจากเทปนั้นไหมคะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับก็ ไปถามอเล็กดีกว่า
แต่เราก็แซวบ่อยเหมือนกันนะ
<laughs> กลัวหลุด
ฮะ
เราก็แซวบ่อยอยู่
คือเราแซวเขาว่าเราก็แซวตามข่าวที่มันออกมานึกออกไหมคือพอข่าวมันออกมาความจริง ผมก็รู้แหละว่ารูปนั้นใครถ่ายก็คือเป็นตากล้องประจำของอเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือไอ้เกสไปแย่ไว้ก่อนไอ้เป๊กไปแย่ตามผมก็ไปแย่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แย่ตามข่าวที่มันเกิดออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีอะไร
ถ้าเกิดว่าเป็นไปความจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาแบบ
ดูเหมาะไหมดูเหมาะ
คบกันอะไรอย่างเงี้ยเมย์ว่ายังไงคะแบบ
เออเราดูแล้วยังไงบ้างคู่นี้
คือเราจริงๆคือหมายถึงว่าท่าใช่ไหมท่านะท่า นะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ คืออันนี้พูดจริงๆคือเราก็รู้จักอเล็กเราก็รู้จักนิสัยแต่ว่าคือพูดตรงๆผมว่ายังไม่อาจจะไม่ได้สนิทกับน้องโบเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบคืออาจจะไม่เคยได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยแล้วก็เจอกันบ้างแต่ว่าไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็ไม่รู้เอาเป็นว่า ไปถามเขาดีกว่า
แล้วเมื่อกี้ท่า
ถ้ายังไงอะ
หมายถึงท่าว่าอะไร
ถ้าเขาสองคนสับปะกันจริงอย่างเงี้ย
ถ้าเขาคบกันจริงๆ
อ๋ออันนั้นก็เราก็ยินดีด้วยครับผม congratulations
ดูเขาเหมาะกันไหมจากถ้าสมมติเรามองเป็นคนนอกดูว่าเขาเหมาะกันไหม
ถ้า
เคมีเข้ากันไหม
เออ
อ๋อเขาก็ดู ก็ไปด้วยกันดีครับ
อะไรอะไรพูดมาเล่าอะไร
ก็ใช่ไหมหมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าในแง่ว่าถ้าเอาต่างคนต่างโสดแล้วเจอกันคุยกันแล้วเขา happy เราก็ยินดีด้วยน้องเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลัวเขาแซงหน้าไหมครับพี่บอยก่อนเปิดตัวก่อน
อ๋อยินดีครับผมยินดี
เออ
ผมไม่รีบ
อเล็กมาปรึกษาอะไรไหมคะ
เออมาปรึกษามาเล่าอะไรให้ฟังไหม
ไม่ ไม่เอาจริงๆอันนี้พูดตรงๆผมก็รู้ตามข่าวเลย รู้จากข่าวนี่แหละเห็นแบบเห็นมีกระแสอะไรก็จากข่าวอะไร
ไม่ได้ถามตรงๆว่าตกลงยังไงวะอะไร
ไม่
รอเขาบอก
คือแบบรอคือคิดว่ารอเขาพูดเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้แค่แซวไปตามนี่แหละตามหน้าโซเชียลอะไรไปสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เหลือแบบคือเราก็ไม่กล้าแบบไปพูดเดี๋ยวกลายเป็นไปเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปก้าวล่วงเขาหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวรอให้เขาแบบผมก็ไม่รู้ว่าอะไรไงเดี๋ยวรอให้เขามาพูดเองดีกว่า
คือถ้าเขาพูดเราเดี๋ยวเราก็พร้อมพูดใช่ไหมคะ
อ๋อถ้าเขาพูดปุ๊บเนี่ยถ้าเขาเปิดมาแค่ไหนเดี๋ยวผมก็เปิดตามแค่นั้นแหละ หลอกไม่ใช่เอาไปถึงเรื่องผมเองเหรอ หรือว่าเรื่องเขา
มีพิรุธนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้หมายถึงเรื่องใคร
เรื่องอเล็ก
เอาถ้าอเล็กเขาเปิดของเขามาแค่ไหนเดี๋ยวผมก็เปิดเรื่องเขาตามแค่นั้นแหละแต่เรื่องของผมตอนนี้มีแค่นี้
ถามถึงหนังหม่อมน้อยนิดนึงค่ะเป็นยังไง
ครับ หนังหม่อมน้อยครับ ก็เป็นโปรเจกต์หนังชื่อ Six Character ครับผมก็ ความจริงเรื่องนี้ผมไปรับบทเป็นรับเชิญนะครับเป็นนักแสดงรับเชิญนะครับเพราะว่า จะมีตัวเมนหลักเป็น6ตัวละครหลักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ผมไปเวิร์กช็อปมาแล้วหลายๆรอบครับแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายครับเนี่ยจะถ่ายเดือนนี้ครับผม
มันจะเป็นโปรเจกต์แบบประมาณไหนยังไงเป็นหนังเป็นอะไร
ความจริงก็คือเป็นภาพยนตร์เนี่ยแหละครับเป็นภาพยนตร์เลยครับเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของหม่อมน้อยครับผม
สิ่งที่ได้เล่นมันแปลกไปจากเดิมนะคะแบบท้าทายกับเราเคยเล่นมา
ความจริงก็เป็น character ที่น่าสนใจครับตอนที่หม่อมติดต่อ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็เคยเป็น นักเรียนการแสดงของหม่อมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ บทที่ได้มาถึงจะเป็นบทรับเชิญแต่เป็นบทที่ค่อนข้างเป็น key สำคัญของเรื่องที่จะทำให้ มันเป็นเรื่องราวคล้ายๆโศกนาฏกรรมความรักเหมือนกันนะครับก็เหมือนตัวผมอะเป็นตัวละครเป็นกุญแจดอกหนึ่งของเรื่องราวครั้งนี้เลยอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรับเชิญอะไรเงี้ยครับ
เรื่องราว
ถึงจะเป็นแขกรับเชิญแต่เวลาแบบเวิร์กช็อปอะไรก็ต้อง
ต้องไปครับใช่ครับใช่ครับเรื่องนี้มีนักแสดงรับเชิญหลายคนแต่ว่าเวลาเวิร์กช็อปอะต้องไปด้วยกันหมดครับ
ไปพร้อมกัน
จะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่
ความจริงตัวหนังเริ่มถ่ายทำไปแล้วนะครับแต่ว่า part ของผมจะเริ่มถ่ายทำเดือนนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
รอเปิดตัวนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ยืนเสิร์ตก็ได้
เย็น